ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับพามาดูรถพ่อน้องจรวดนะครับเอาไปซ่อมมากี่วันแล้วนะพ่อน้องจรวด
2 เดือน
สองเดือนได้นะ โอ้2 เดือนนะครับ เพิ่งทำเสร็จนะครับผม ไปทำสเต็ปไหนมาครับนี่
เล็บ ร้านที่เหมือนเดิม
อ๋อ150เหมือนเดิมนะครับ แต่ก่อนก็เป็น150อยู่แล้วนะครับแต่ตอนนี้เอาไปทำ150เหมือนเดิมนะครับแต่ว่า มีเห็นซื้ออะไรบ้างนะตอนนั้นทำวาล์วโต ไปร้านไหนนะ
ธนกิจ
อ๋อทอธนกิจนะผมวาล์วโต รู้ไหมเขาทำให้เท่าไหร่
ฮะ
ทำเบอร์วาล์วเท่าไหร่
3843
เนี่ยนะผมก็ วาล์วทำมาจากทอธนกิจนะผม3844มีจุดด้วยนะแต่ไม่รู้เท่าไหร่นะครับหมดไปกี่บาทนะวาล์ว 2,700ส่งวาล์วไปให้ พอส่งฝาไปให้นะครับ 2,700นะครับนี่ ก็มีอะไรอีกข้อ อ๋อมีข้อ150กับลิ่มนะครับ แล้วก็ ปลอกลูกแหวนนะครับของ150นะครับเหมือนเดิมนะ เสียงก็จะประมาณนี้ตอนนี้ run-in เอาไว้ก่อนนะครับ นี่เหลือใส่ไฟหน้าแล้วก็หาสติกเกอร์มาแปะนะสติกเกอร์120นะครับ มาใส่ อ๋อเงาตาแตก เดี๋ยวตอนนี้ run-in เอาไว้ก่อนนะครับ นิ่มๆนะครับ อีกไม่นานก็น่าจะได้ซิ่งไปใส่เบ็ดนะแต่ตอนนี้ run-in เอาไว้นะครับ เดี๋ยวแรงดูนิดนึงก่อน ฮะ
วีตี
ตัวนะ
วีไอน่ะวีดมือโปรยาลิปั๊มเลย เออดักวีอาตีดักเอ้ยเปิดก็เลิกเอาเลย
อ๋อ อ๋อ เฟิร์สวะ รับให้ อ๋อ นี่นะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยว ได้ ซิ่งแน่นอนนะสำหรับคันนี้นะครับ หลังจากที่จอดไปประมาณ2 เดือนนะครับ อ๋อหอบเลย โอ้เค้กดินนะครับมีลิ่ม โยองศาด้วยนะครับ ทอธนกิจนะครับ นี่ น่าจะหมดประมาณกี่บาทนะรอบนี้นี่
20,000
ว้าประมาณ20,000นะครับเพราะว่า มีข้อวาล์วโต ปลอกลูกแหวน ชุดเฟืองนะครับเฟืองลูกปืนด้วยนะครับ 20,000 กว่าบาทเลยนะ พอจะประมาณนี้นะผม